สวัสดีค่ะ เรามาเจอกัน EP ห้าทับสอง นะคะ เรื่องมานพหนุ่มช่างทองนะคะ เมื่อวันที่สองที่นัดกันนะคะ ท่านก็เผลอหลับไปอีกเป็นครั้งที่สองในวันที่สองนะคะ และพอตกค่ำในวันที่สามนะคะ มานพหนุ่มช่างทองก็พยายามเตือนตนเองอย่างเต็มที่ไม่ให้เผลอหลับ แต่ต้านไว้ไม่อยู่เผลอหลับไปอีกค่ะ เมื่อนางกาญจนาวดีกุมารีเห็นว่า คิดว่าบุญไม่ต้องกันที่จะอยู่ร่วมกัน เพราะตนจะเข้างานวิวาห์นางจึงวางขันดอกไม้ไว้อย่างเดียวและไม่มีจดหมายนะคะ เพื่อให้นะเพื่อให้รู้ว่าได้นางได้มาตามนัดแล้วแต่ไม่ได้เขียนจดหมายไว้ประการใด เมื่อหนุ่มช่างทองตื่นขึ้นมาโกรธตัวเองที่เผลอหลับไป จึงกลับบ้านด้วยความผิดหวัง และแล้วนางกาญจนาวดีกุมารีก็เข้าวิวากับบุตรชายเศรษฐีตามกำหนด ฝ่ายหนุ่มช่างทอง ก็คร่ำครวญถึงนางกาญจนาวดีว่าสมควรจะอยู่ร่วมภิรมย์กับตน ว่าควรจะเป็นของกันและกันนะคะ และนะและหญิงก็มีใจกับตนจึงคิดอุบาย ได้ทำเครื่องทองที่ดีเลิศขึ้นมาชุดหนึ่ง แล้วนำไปถวายมหาอุปราช มหาอุปราชทรงพอพระทัยจึงทรงถามช่างทองว่ามีประสงค์อันใดที่นำเครื่องทองอันดีเลิศมาถวาย มานพหนุ่มช่างทองจึงบอกจุดประสงค์แก่มหาอุปราช มหาอุปราชจึงรับปากและออกอุบายช่วยเหลือ หลังจากนั้นหนุ่มช่างทองก็แต่งตัวเป็นสตรี ปลอมเป็นน้องหญิงของมหาอุปราช และแล้วส่งกระบวนช้างผ่านไปยังบ้านเศรษฐีแล้วตรัสบอกท่านเศรษฐีว่าจะเอาน้องหญิงมาฝากไว้ที่บ้านเศรษฐี เพราะจะต้องไปออกรบศึกที่ชายแดนและเห็นว่าท่านสร้างเรือนใหม่ที่พอจะฝากน้องหญิงได้ แล้วมหาอุปราช ก็ถามว่าเรือนนั้นเป็นของใครหรือ เศรษฐีได้ตอบว่า อ๋อ เรือนของบุตรสาวที่เพิ่งแต่งงาน อุปราชกล่าวถ้าอย่างนั้นก็ดีสิ จะให้น้องหญิงของเราพักอยู่ที่นั่น จะได้ให้บุตรสาวของท่านอยู่เป็นเพื่อนน้องหญิงเรา แต่ให้นางงด ออยู่ร่วมกับสามีชั่วคราวนะ ห้ามแม้กระทั่งสามีของบุตรสาวห้ามเข้าไปในส่วนของชั้นเรือนที่น้องหญิงพักนะ โดยมีบุตรสาวของท่านอยู่เป็นเพื่อน แล้วเราจะกลับมารับภายหลัง เศรษฐีด้วยความเกรงใจในอำนาจของ มหาอุปราชก็เห็นว่าท่าน มหาอุปราชทรงห่วงใยน้องหญิงคนนี้จึงรับปากและทำตาม และกำชับด้วยความเต็มใจ หลังจากหนุ่มช่างทองได้อยู่ร่วมกับนางกาญจนวดี สองต่อสอง ประกอบ กรรมกาเมสุมิจฉาจารากันเป็นเวลาสามเดือนโดยไม่มีใครล่วงรู้ จน มหาอุปราชกลับมารับกลับนะคะ ด้วยผลของกรรมที่พระโพธิสัตว์ได้ผิดลูกผิดเมียด้วยบาปกรรม ชายหนุ่ม ไม่ได้ไม่ได้พบกัลยาณมิตรแต่กลับพบบาปมิตรเช่นมหาอุปราชนะคะ จึง ประกอบอกุศลกรรมทำให้เป็นเหตุให้ตายไปแล้วอยู่อบายภูมิสี่คือนรกเปรตอสุรกายเดรัจฉานนานถึงสิบสี่กัป ยังมีเศษกรรมเหลือค้างที่ต้องเกิดเป็นลาห้าร้อยชาติเป็นโคห้าร้อยชาติเป็นคนพิการหูหนวกตาบอดถึงห้าร้อยชาติ เป็นกระเทยห้าร้อยชาติและเป็นเพศหญิง เป็นห้าร้อยชาติแม้จะเป็นหญิงแล้วก็ยังต้องรับโทษเป็นโสเภณีถูกข่มขืนบ้างป่วยด้วยโรคเกี่ยวกับอวัยวะเพศบ้าง กว่าจะได้เป็นหญิงที่แสนดีนานแสนนานกว่าจะหมดกรรม จนชาติสุดท้าย ได้เกิดเป็นพระนางเจ้าวิสุทธาเทวีค่ะ นี่เมื่อทำกรรมหนักเพียงนี้ก็ตกนรกภูมิต่ำทำให้การสร้างบุญนั้นยากและจิตใจก็ตกต่ำไปด้วยย่อม กระทำเล็กทำกรรมเล็กๆน้อยๆเรื่อยกว่าจะหลุดพ้น มาหลายมหากัป แล้วอย่างเรานับประสาอะไรผู้ไม่ได้ปรารถนาสร้างบารมี จะเวียนว่าย